วันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกแปด สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอวิธีการตั้งค่า Voltage and Current Protector นะครับ เครื่องป้องกันกระแสและก็โวลเตจเกิน ของยี่ห้อ ลุยจิจุยจิจุยจินะ J I U J J I จุยจิ Electric Company นะครับ มาเริ่มต้นที่ตัวนี้เราเอาไฟเข้าสองเส้นนะครับ ที่คู่นี้ด้าน Input ด้าน Input นะครับ Input I N แอล เอ็น มาเข้า แล้วตอนนี้เราก็เปิดเครื่องนะครับ เครื่องก็จะแสดงสถานภาพของโวลเตจขณะปัจจุบันเป็นไฟบ้าน สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์ กระแสไม่จ่ายนะครับ กระแสไม่จ่ายก็คือได้ศูนย์แอมป์ นะครับ นี้เราจะตั้งค่าของเครื่องนะครับจริงเครื่องนี้ตั้งค่าจากโรงงานแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะสมในกรณีการใช้งานเฉพาะ เฉพาะกรณีนะครับ วิธีการตั้งค่าให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ กดปุ่มเซตเนี่ยนะครับ กดปุ่มเซตค้างไว้นะ โอเค มันจะขึ้น เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือตัว power on relay time เราตั้งไว้หนึ่งวินาทีนะครับโอเค ตั้งถูกต้องแล้วนะครับ เปิดสวิตช์แล้วมันจะทำงานภายในหนึ่งวินาที กดต่อไปเป็น เอ สอง ก็คือค่าโวลเตจที่มันจะอนุญาตให้ทำงานได้คือ สองร้อยสามสิบห้า โวลต์จะไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเกินนี้มันจะตัดนะครับ ก็ เอ สาม ก็คือ โวลเตจนะครับ ที่มันจะกลับมาทำงานได้ใหม่ ในที่นี้คือ สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์นะครับ โอเค ต่อส่วนต่อไป เอ สี่ เอ สี่ ก็คือตัว รีเลย์คือระยะเวลาที่มันจะกลับมาทำงานหลังจากที่หมดสภาวะ over voltage แล้วคือหนึ่งวินาที ข้อที่ เอ ห้า นะครับ เอ ห้า คือ อให้มันตัดทันการทำงานทันทีที่มีโวลเตจเกินภายในเวลาหนึ่งวินาที เอ หก ก็คือ อ ให้มัน ตัดการทำทำงานที่โวลเตจต่ำกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โวลต์ นะ เอ เจ็ด ก็คือให้มัน เริ่มต้นทำงานใหม่เมื่อโวลเตจขึ้นไปถึง สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ เอ แปด ก็คือให้ ให้เริ่มทำงานใหม่นะครับ หลังจากที่โวลเตจได้ สองร้อยสิบ โวลต์แล้วภายในเวลา ห้า วินาที เอ เก้า ก็คือ ให้ หยุดการทำงานเมื่อโวลต์ต่ำกว่าค่าที่ตั้งไว้คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า โวลต์ภายในเวลา หนึ่ง วินาที เอ สิบ ก็คือ ให้ ตัดการทำงานเมื่อมีกระแสเกิน สี่ แอมป์ เอ สิบเอ็ด ก็คือ ให้ กลับมาทำงานใหม่เมื่อกระแสต่ำกว่า สี่ แอมป์ภายในเวลา ห้า วินาที เอ สิบสอง คือ อ ให้ ตัดการทำงานเมื่อมีกระแสเกิน สี่ แอมป์ภายในเวลา ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ เอ สิบสาม คือ calibration คือโวลต์ที่ค่าแสดงที่หน้าจอมันจะต้องเป็นโวลต์ที่จริง ให้ตอนนี้มันอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ คือไม่มีการ calibrate นะครับ เอ สิบสี่ คือ off นะครับปิดแล้วกดกดต่อไปนะครับ เอ สิบห้า นะครับก็คือ อการ calibrate กระแสให้มันตรงกับความเป็นจริงไม่มีนะครับ เอ สิบหก กดเซตอีกทีหนึ่งกดเซตอีกทีนึงแล้วก็ออกแล้วกดอีกทีหนึ่ง ก็จะกลับไปสู่สภาวะการเดิมคือการตั้งค่านะครับ อันนี้ก็จะใช้ในกรณีของ ไฟที่จ่ายออกมาจากตัว ดี เอ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ Pure Sine Wave Inverter เพื่อป้องกันไม่ให้ Pure Sine Wave ตัวนี้จ่ายกระแสเกิน อาจจะทำให้อุปกรณ์ชิ้นส่วนภายใน เกิดการชำรุดได้นะครับ เพราะการจ่ายกระแสเกิน โครงการ ถวาย พลังงานไฟฟ้ากังหันน้ำเป็นพุทธบูชา สถานปฏิบัติธรรมอนัตตารามรักไทย สวัสดีครับ